วันนี้เรามี ห้า กฎสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทันที ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าชีวิตขาดแรงบันดาลใจ หรือกำลังมองหาวิธีปรับปรุงตัวเอง ในทุกๆด้านตอนนี้แหละที่คุณจะได้พบกับคำแนะนำที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตคุณ กฎที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือกุญแจสำคัญในการทำให้ทุกการกระทำของคุณมีทิศทาง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการเขียนเป้าหมายประจำปีหรือการตั้งเป้าหมาย ในชีวิตที่อยากทำให้สำเร็จอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณมุ่งมั่นและรู้ว่าควรทำอะไรต่อไปในแต่ละวัน กฎที่สอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่ามากขึ้น ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และใกล้ชิดกับความสำเร็จมากขึ้น อย่าหยุดเมื่อเจออุปสรรคแต่ให้ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนา กฎที่สาม เลือกคนที่อยู่รอบตัวให้ดี คนที่คุณใช้เวลาด้วย มีผลโดยตรงต่อการพัฒนาและความสำเร็จของคุณ จงอยู่กับคนที่สนับสนุนคุณ พูดถึงความฝันและมองโลกในแง่ดี พวกเขาจะช่วยเติมพลังให้กับคุณในการไปถึงเป้าหมาย กฎที่สี่ ทำสิ่งที่ยากให้เป็นเรื่องง่าย การจัดการสิ่งที่ท้าทายไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณรู้วิธีแบ่งมันออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ เมื่อคุณจัดการกับปัญหาทีละส่วนๆ มันจะไม่รู้สึกหนักหนา และสามารถทำให้เสร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ กฎที่ห้า ให้เวลาในการดูแลตัวเอง หากคุณไม่ดูแลตัวเองคุณจะไม่สามารถดูแลคนอื่นได้ หมั่นให้เวลากับการพักผ่อนและฟื้นฟูสุขภาพกายและจิตใจ เพื่อให้คุณมีพลังในการทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ